ตำนานเล่าขานดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อและสายมูที่อุดรธานี มาสวมชุดผ้าทอท้องถิ่นที่ออกแบบได้ทันสมัยที่บ๊อบบินคราฟ งานคราฟทอมือแท้ ย้อมสีธรรมชาติ ดีไซน์ทันสมัย ใส่เที่ยวทำงานได้ไม่อายใคร สวยไม่มีเอาแน่นอนค่ะ ตำนานลี้ลับที่เล่าขานและความเชื่อมากมาย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์สะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกพญานาค ป่าคำชะโนด กลางขุนเขาวิวธรรมชาติ กับความเชื่อว่ามีพญานาคอาศัยอยู่ โดดเด่นด้วยต้นชะโนดที่มีอายุเก่าแก่ เป็นที่เคารพของสายมูทั่วประเทศ ที่มาสักการะพ่อปู่ศรีสุโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา เพื่อขอพรเรื่องต่างๆอย่างเนืองแน่น มาเติมพลังงานชีวิต สุขใจกันที่วิหารริมผาจุดรอยต่อสามแผ่นดิน ณ วัดป่าภูก้อน วัดสวยบนยอดเขาที่วิหารหลังคาสีฟ้า เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยญาติโลกนาถ ศาสดามหามุนี เป็นพระนอนหินอ่อนสีขาวขนาดใหญ่ สวยงามกินใจมากเลยค่ะ และจุดชมวิวบนยอดเขาภูผาม่าน ยังมองเห็นทิวทัศน์ของป่าเขาและท้องฟ้าได้อย่างก้าวไกล สุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว มาถึงที่นี่แล้วต้องไม่พลาดอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อ วีทีแหนมเนือง อุ๊ย ท้องร้องไม่ไหวเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ว้าวผักสด จัดไปเลยแหนมเนืองชุดใหญ่ ยิ่งทานคู่กับผักสด น้ำจิ้มรสเด็ด ลงตัวสุดๆ กุ้งพันอ้อยอันนี้ละมุนมาก เปาะเปี๊ยะทอด หอมกรอบกรุบไส้แน่น พันหอม อันนี้หาทานได้ยากมาก อร่อยมากๆค่ะ อิ่มถึงพรุ่งนี้กันไปเลย แถมของดีเมืองอุดรก็สามารถซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ
มาที่ศาลหลักเมืองอุดรธานี สักการะหลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ทอง ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
ออกไปค้นหาความสุขแบบง่ายๆได้ทุกวัน แค่ออกไปเที่ยว เพราะอุดรเมืองน่าเที่ยว มีที่เที่ยวให้คุณได้เลือกสนุกอีกเยอะมาก พร้อมแล้วออกเดินทางไปสัมผัสประสบการณ์สุดฟิน สุขทันทีที่เที่ยวไทย และอย่าลืมกดติดตามช่องทางต่างๆของ Amazing Thailand ไว้ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารการท่องเที่ยวของ Vista ด้วยนะคะ